ก่อนที่เราจะมาเริ่มฝึกชุดฝึกของไหว้พระอาทิตย์ A นะคะ เราต้องมาเข้าใจกันก่อนว่าเราจะต้องเข้าใจท่าพื้นฐาน ท่าพื้นฐานเอาหลักๆก่อนนะคะ ก็คือ low push up จตุรังกาดันดาสนะ หรือและก็ upward facing dog downward facing dog เราจะโฟกัสกันที่ สาม ท่านี้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะว่าเวลาเราฝึกจะได้ไม่เกิดการบาดเจ็บนะคะ มาท่าที่ หนึ่ง มาดู option กันก่อนเลยค่ะ ท่าที่หนึ่ง option ของ low push up หรือ จตุรังกาดันดาสนะนะคะ ซึ่งการฝึกชุดไหว้พระอาทิตย์ A หรือว่า Sun Salutation A นะคะ เดี๋ยวครูจะทำตัวอย่างให้ดูหนึ่งรอบก่อนนะคะ ฝ่าเท้าชิด ส้นเท้าชิด ม้วนหัวไหล่ออก มือวางข้างลำตัว หายใจเข้าวาดแขนขึ้นตามองมือ หายใจออกวางมือลงก้ม หายใจเข้าเงยหน้า จังหวะนี้นะคะจะเป็น low push up หายใจออกก้าวเท้าขวาไปด้านหลัง พยายามให้เข่าชิดอก แล้วก้าวเท้าซ้าย option ที่หนึ่งวางเข่า โน้มหัวไหล่ไปด้านหน้า วางอกเพื่อให้ศอกฉาก โอเค นี่แหละที่เรียกว่าท่า low push up มันจะมีหลาย option ให้ฝึกตามสภาพร่างกายนะคะ ลำดับแรก low push up option ที่หนึ่ง ตอนที่เราถอยเท้าไปด้านหลัง ให้วางเข่าก่อน จากนั้นโน้มอกไปด้านหน้า พอสุดแล้ว พยายามให้ศอกฉาก วางอกไปหาพื้น นี่คือ option ที่หนึ่งนะคะ option ที่สอง เมื่อเราถอยเท้าไป จากด้านหน้า หายใจออกถอยเท้านะคะ ให้เป็นลักษณะ high plank ถอยเท้าไป โน้มหัวไหล่ไปด้านหน้า แล้ววางตัวลงทั้งตัวเลย แบบนี้เป็น option ที่สองนะคะ option ที่สาม เราจะไม่วางอกที่พื้น เพื่อเพิ่มความแข็งแรงของหัวไหล่ด้านหน้านะคะ อ่ะ พอเราถอยตัวไปปุ๊บ ถอยขวา ถอยซ้าย โน้มหัวไหล่ไปด้านหน้า low push up แล้วเราจะหายใจเข้าดันตัวขึ้นเป็น upward facing dog ทีนี้ในจุดเนี้ย option หนึ่ง option สอง option สาม นะคะ นักเรียนจะต้องเลือกให้เหมาะกับร่างกายของตัวเอง แต่ระหว่าง option หนึ่งกับ option สอง มันจะมีตัวเลือกตรงกลางนะคะสำหรับคนที่ทำ option สอง ไม่ไหว เราอนุญาตให้ ทำตัวเหมือน เหมือนปลาหมึกได้ <laughs> ถอยไปด้านหลังปุ๊บ เราโน้มมา เราวางเข่า วางท้อง วางอก แต่ว่าให้ศอกอยู่ในมุมประมาณมุมฉากนะคะ แบบนี้ก็ทำได้เหมือนกัน ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ แล้วค่อยๆเข้าสู่ option ที่สองนะคะ โอเค ท่าถัดไป เป็นท่า downward facing dog ก่อน downward facing dog ปัญหาของการทำ downward facing dog ก็คือว่าเวลาเข้าท่า downward facing dog แล้วเราจะปวดคอบ่าไหล่นะคะ วิธีแก้ก็คือต้องพยายามม้วนไหล่ออก แล้วก็ดึงอก เราจะไม่เอาหัวไหล่เข้ามาใกล้หูนะคะ โอเค เดี๋ยวดูมุม มุมด้านหลังก่อน พอเราถอยไปเป็น downward facing dog ถอยไปแล้วฝ่าเท้ามีขนาดเท่ากับสะโพก นิ้วชี้นะคะ วางลงตรงกับหัวไหล่ จากนั้นกระจายมือออก กระจายนิ้วมือออกไปด้านข้าง ดันมือดันแขนสุด ไม่มุดหัวเข้าไปนะคะ เก็บคางหาอก ปึ๊บ ประมาณนี้ นี่คือการแผ่ไหล่ออก ถ้าเราไม่ได้แผ่ไหล่ออก หัวไหล่มันจะเข้าแบบนี้ เห็นไหมมันจะมุดเข้ามาทำให้ตัวเอียงนะคะ กระดูกสันหลังไม่ตรง ม้วนไหล่ออก ยืดอก แล้วก็เก็บคาง อ่า ประมาณนี้ นี่คือการแผ่ไหล่ออกนะคะ พอเรามองด้านข้าง สำหรับการมองด้านข้าง คนที่ขาตึงเขาจะไม่สามารถเหยียดขาได้ คุณสามารถงอเข่าได้ แต่เน้นให้กระดูกสันหลังมันตั้งตรงก่อน อ่ะ วางมือ วางเท้านะคะ วางมือวางเท้า ระยะ อ๋อใช่ ระยะของ เอ่อ downward facing dog เราจะเริ่มหาระยะมาจากทำท่าเด็กก่อน ยื่นมือไปด้านหน้า หน้าผากหาพื้น เขย่งปลายเท้า ตั้งส้นเท้าที่พื้น ยกก้นขึ้นมา กดส้นเท้าลง อ่า เนี่ยคือระยะพอดี เก็บคางหาอกเราก็ยืด สำหรับคนที่ตัวตึง เขาจะไม่สามารถแนบส้นเท้าที่พื้นได้ถูกไหม มันจะเป็นอย่างนี้ พอเราทำอย่างนี้ปุ๊บ เราจะรู้สึกทรมาน เพราะว่ามันหนักด้านหน้า ให้งอเข่านะคะ งอเข่า งอเข่าเก็บคางหาอก เน้นให้กระดูกสันหลังตรงนะคะ พอเราขาเรายืดยี เราถึงจะค่อยๆ เอาส้นเท้าไปหาพื้น ไม่ถึงก็ไม่เป็นไร เน้นให้หลังเราตรงไว้ก่อน ดังนั้นจากจากการที่เราฟังการอธิบายแบบนี้ เราก็จะรู้แล้วว่า option ของท่า downward facing dog สามารถทำได้สามแบบ ง่ายที่สุดเลยเบอร์หนึ่งคือลงไปทำท่าเด็ก แบบนี้ option ที่สอง งอเข่า ยกตัวขึ้นมาจากดาวอ่าจากท่าเด็กนะ เขย่งปลายเท้ายกขาขึ้น งอเข่าได้ ประมาณนี้ option ที่สามคือทำเต็มๆเลย ส้นเท้าไปหาพื้น เก็บคางหาอก แล้วก็ยืดลำตัวนะคะ โอเค ทีนี้เราได้ option ของแต่ละท่าแล้ว เราจะได้เลือก option ให้มันเหมาะกับสภาพร่างกายของเรา ต่อไปเป็น upward facing dog นะคะ upward facing dog ส่วนใหญ่ก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นคือเมื่อเราฝึกแล้วเราจะเจ็บเอวล่างนะคะ นั่นเป็นเพราะว่าคุณไม่ได้บีบก้น เมื่อเราเข้าสู่ท่า upward facing dog เราจะต้องดันตัวสุด ดึงท้องบีบก้นนะคะ ทำให้กล้ามเนื้อของก้นเนี่ยมันจะกอดเข้าสู่ศูนย์กลางแล้วเราก็จะไม่เจ็บหลังล่าง อ่ะเดี๋ยวครูทำให้ดู พอเราถอยไปเป็น low push up นะคะ เลือก option ของตัวเอง แล้วหายใจเข้าอ่ะสมมติเราวางไปแล้ว หายใจเข้าเหยียดแขนตึงดึงท้องแล้วแอนอก แขนตึง ดึงท้อง แอนอก เงยหน้า บีบก้น แล้วหายใจออกยกตัวขึ้นมาเป็น downward facing dog ตาม option ของตัวเองนะคะ ทีนี้ความยากของ upward facing dog ก็คือว่า เมื่อเราเหยียดเราส่วนใหญ่เราจะไม่เหยียดแขนตึง พอเราไม่เหยียดแขนตึงปุ๊บ เราจะเหมือนแบบหัวไหล่มันจะยกขึ้น แล้วหัวไหล่มันจะเข้าใกล้หูนะคะ ซึ่งตรงนี้จะทำให้เกิดอาการปวดตรงคอ แล้วก็ตรงบ่านะ ดังนั้นพอ upward facing dog เราต้องยืดแขนให้สุด ม้วนหัวไหล่ไปด้านหลัง แล้วแอนอกนะคะ โอเค ทีนี้พอเราเลือก option ให้เหมาะกับตัวเองในท่าพื้นฐานได้แล้ว เดี๋ยวเราจะเอา option ต่างๆ มาใส่ในการฝึกชุดไหว้พระอาทิตย์ A นะ เดี๋ยวเริ่มกันเลย มาครูปุ๊กขอทำแบบเต็มๆเลยนะคะ ฝ่าเท้าชิดนะ ส้นเท้าชิด ส้นเท้าชิด เข่าชิดกันนะคะ ถ้าเข่าเราไม่ชิดกันเดี๋ยวเรายืนอย่างนี้ เป็นการยืนแบบลักษณะขาโก่งนะคะ เราจะเก็บเข่าเข้ามาชิดกัน ยืดอก แล้วก็ล็อกท้อง โอเค มาเริ่มต้นกันเลย นิ้วโป้งเท้าชิด ส้นเท้าชิดนะคะ มือวางข้างลำตัว ม้วนหัวไหล่ออก ยืดอก ท่านี้เราจะเรียกว่าสมาธินะคะ ยืนตัวตรง ครูปุ๊กจะใช้คำศัพท์ว่ากลับมายืนเท้าชิดนะคะ ทุกครั้งที่พูดว่ากลับมายืนเท้าชิดให้ทำแบบนี้ โอเค ไปพร้อมกัน หายใจเข้าวาดแขนขึ้นดึงท้องมองมือ หายใจออกวางมือลงก้ม หายใจเข้าเงยหน้าดึงท้อง หายใจออกถอยเท้าไปด้านหลัง เลือก option ของตัวเอง low push up หายใจเข้ายืดแขนตึงดึงท้องแอนอก หายใจออกยกก้นขึ้นฝ่าเท้าหาพื้น เก็บคางหาอกม้วนหัวไหล่ เราจะอยู่ท่านี้ห้าลมหายใจนะคะ ความรู้สึกเท้ากับมือเราจะรับน้ำหนักพอๆกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ สายตาเราจะพุ่งไปที่สะดือนะคะ ห้า ก้าวเท้าไปด้านหน้า แล้วหายใจเข้าเงยหน้าดึงท้อง หายใจออกก้ม หายใจเข้าวาดแขนขึ้นดึงท้องค่ะ แล้วมองที่มือ หายใจออกมือวางข้างลำตัว แบบเมื่อกี้จะเป็นการฝึกแบบ option แบบสมบูรณ์เลยนะ ต่อไปเราจะฝึกแบบ option ง่ายๆสำหรับคนที่ตัวตึงนะคะ อีกแบบหนึ่งนะ เป็น Sun A เหมือนกันแต่เป็นแบบที่ง่ายกว่านะคะ ถ้ามือเราไม่ถึงพื้น เราย่อเข่าวางมือไปหาพื้นได้เลย มา ยืนตัวตรงนะคะ ม้วนหัวไหล่ออก หายใจเข้าวาดแขนขึ้นมองมือ หายใจออกวางมือลงก้ม ถ้าขาตึงงอเข่าได้ หายใจเข้าเงยหน้าดึงท้อง หายใจออกค่ะ ถอยเท้าไปด้านหลัง วางเข่าก่อน โน้มไหล่มา แล้ววางอกลง หายใจเข้ายืดแขนตึงก่อนค่ะ แล้วก็แอนอกบีบก้นเงยหน้าเบาๆ หายใจออกยกก้นขึ้นมา ฝ่าเท้าหาพื้น เก็บคางหาอก ถ้าตัวเราตึงมากงอเข่าได้นะคะ เน้นให้กระดูกสันหลังของเราตรง หายใจเข้า หายใจออกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก้าวเท้าไปด้านหน้า แล้วหายใจเข้าค่ะ เงยหน้าดึงท้อง หายใจออกก้ม หายใจเข้าวาดแขนขึ้นดึงท้อง มองมือ หายใจออก